ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
โอ้ ระบบระบบระบบคนนู้นให้อย่างงี้
ยังไง
ขยับตัวปุ๊บไอ้ไอ้ที่แบบจริงๆอะนะมันปั๊บปุ๊บมันจะปิ้วเข้ามา
เออ ใช่ใช่ใช่
ปิ้วออกแล้วก็มีตามีอะไรระบบพี่นี่คือเบื้องหลังคือมือนะหมุนกันแงกเลยแล้วก็มือนี่คือปิ้ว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 อย่างนี้นะครับขออีกทีหนึ่งนี่เขาระบบ
เออมันจะตามตามหน้า ใช่ปิ้วปิ้ว ปิ้ว
auto ของเรา อ๋อ แต่อย่านานนะมือตะคริว แดกนิ้วก่อน
พี่เขาเก่งข้อมืออยู่แบบอืม
อืม อืม มาระหว่างนี้เรามาเรามาขายของอีกสักสิบห้านาทีดีกว่า
อืม ได้
แล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยเล่นอยู่คุยเล่นก่อนสักพักได้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะทาครีม
ยังไม่เคยทาครีม อ่ะ
ทาครีมครั้งแรกเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ที่ทาครีมครั้งแรกถ้าจำความได้เมื่อประมาณตอนนั้นลูกค้าเขาโอนตังค์ให้ก็เริ่มทาเลยปกติไม่ทาครีมอุ้ย บริษัทสร้างบ้านเกาหลีเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยยาวแล้วชอบชอบรู้เรื่องพวกนี้
จริงๆมันก็คือบ้านทั่วไปนี่แหละแต่ว่าวัสดุนำเข้าของเรามาจากเกาหลี
นำเข้ามายังไงอ่ะ
มันคือส่วนของผนัง
มันมันดีกว่าไงมันเร็วกว่ามันมันเบากว่า
ส่วน เร็วกว่ามาก เบากว่าประมาณนี้แต่ว่าลักษณะมันจะดีดของมันเอง
โอ้ดีนะกันร้อน อืมอืม
มันจะมันจะไม่หักใส่กันอ่ะ
อ่าอ่า
ใช่เรื่องโครงสร้างแล้วก็
มีความยืดหยุ่น
ใช่แล้วก็ไวมากก็คือเอ่อหลังสองชั้นร้อยตารางเมตรรวมสองร้อยตารางเมตรอย่างเงี้ยเราใช้เดือนเดียวสร้างเสร็จ
อืม เดือนเดียวสร้างเสร็จ
อืมเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนครึ่ง
เดือนเดียวสร้างเสร็จตัวตัวนี้กันกันเสียงได้ดีด้วยไหม
เสียงเนี่ยถือว่าไม่ได้ดีมากนะคะใช่อันนี้คือข้อเสียหนึ่งอย่าง
อืม เดือนเดือนเดียวเสร็จแล้วใช้ระยะเวลาในการเตรียมที่โรงงานก่อนเนี่ยประมาณเท่าไหร่
เราใช้เวลาหนึ่งเดือนรวมลงรวมแล้วใช่
จริงเหรอ
เอาแล้วตาลุกแล้ว
เฮ้ย
ตาลุกแล้วไง
หนึ่งเดือนครึ่ง
เฮ้ย
ใช่
ทำ
เอาอีกแล้ว
แต่ราคามันก็มี
อ่าแต่ว่าเรื่องราคาอย่าไปตกใจมันเพราะอะไรรู้เปล่าถ้าคุณไปทำปกติเนี่ยมันหนึ่งปีใคร
หนึ่ง
อ่า
บอกคุณหกเดือนพอถึงเวลาจริงมันเป็นปีมันอาจจะเป็นปีได้แล้วพอเรามารวมเงินรวมอะไรอ่ะมันไม่ได้ต่างกันมากพอถ้าแบบว่าเราไม่ได้เป็นคนที่เก่งขั้นไปซื้อวัสดุเองได้เนี่ยถ้าเรามาทำ
ปี อืม
แล้วเจอเรื่องระยะเวลาที่มันยืดยาวอ่ะมันจะไม่ต่างกับไอตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ที่ระยะสั้นแล้วก็ดีด้วย
ปัญหา ใช่ ใช่
ความแข็งแรงนี่แน่นอน
รับประกันให้อยู่ที่หกสิบปีค่ะแต่อยู่อยู่ได้ถึงหนึ่งร้อย
หกสิบปีตายก่อน ไม่ถึงอยู่ไม่ถึงหรอกตัวตัว
ตามอายุขัยของ
เราอยู่เช็คไม่ถึง
และรับประกันให้ใช่
เออตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นเลยเนี่ย
เอาแล้วไง
จะสร้างอีกแล้ว
จะสร้างเลยเนี่ยสองแล้วมันทำได้ถึงกี่ชั้น
อืมแล้วแต่เลยทำได้เรื่อยๆเลยค่ะทำเป็นตึกก็ได้
อืมระหว่าง ระหว่างคุยเรื่องสร้างบ้านก็ซื้อซื้อเซรั่มไปได้นะฮะ
ใช่ซึ่ง
ทำเป็นตึกก็ได้
ฮาน่ารับสร้างบ้านแต่ว่านี่สร้างความแข็งแรงให้ผิวหน้านะคะ
ครับให้ผิวหน้าของคุณนะฮะก็อย่าลืมนะฮะหลังจากสร้างบ้านเสร็จแล้วก็อย่าลืมสร้างความแข็งแรงให้ผิวหน้าของคุณด้วยนะครับผม
สร้างกรอบรอบกันอืม ถูกต้องถูกต้อง
ขายอะไรอยู่วะเนี่ยอืม ส่งให้ดูบ้างนะเอาจริงๆนะ
แต่แต่มันจะเป็นลายไม้แต่มันไม่ใช่ไม้
อ่าคือเป็นลายไม้ก็คือถ้าใครแล้วมีลายเรียบด้วยไหม
อืม ลายเรียบไม่มีแต่ในข้อเสียคือป้าเขายึดติดกับลายนั้น
อ่าคือคุณคุณป้าป้าชอบลายไม้
แล้วโรงงานก็คือผลิตก็แค่อันนั้นใช่เพราะ
ลายไม้อย่างเดียวเลยเปิดเปิดให้ดูบ้างชอบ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 ก็คือถ้าใครชอบลายไม้แต่เป็นลายไม้ที่สีอ่อนๆหรือเข้มอ่ะหรือว่าเลือกเลือกเลือกสีได้
ได้ ออปคือ option น่ะของหนูมีจำกัดมาก
อืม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 
ก็คือไม่ค่อยมีให้เลือก
ไปขอคูปองมาเพิ่มครับ
อ่าแป๊บนึงคูปองมา
โอ้
เหลือเจ็ดร้อยสิบ
คูปอง
เหลือเจ็ดร้อยสิบบาท
บาทครับ
เวลาเวลา
ลูกค้าลดให้เองเลยครับ
เวลาคูคูปองมาปุ๊บเราต้องรู้ก่อนใช่ไหม
พี่พี่ไม่เคยนั่งกดหรอเอางี้หนูเคยนั่งดูไลฟ์พี่ชาลีเวลาคูปองมันขึ้นนะมันเป็นอะไรที่แบบ
ได้ได้
มันต้องกดให้ทันแล้วเวลาพี่บอกว่ามันมีแค่ร้อยชิ้นนะครับสองร้อยชิ้นนะครับสองร้อยบ้านนะครับ พี่เข้าใจความรู้สึกปะ แล้วมันต้องไปถึงขั้นตอนชำระเงินเราต้องคิดนะทำยังไงให้มันเร็วที่สุดถ้าฉลาดเราจะเลือกเก็บปลายทางเพราะมันไม่ต้องไปที่ธนาคารต่อเนี่ยพี่มันวางแผนเยอะมากเลยนะกว่าจะได้มาแล้วสิทธิ์นั้นมาถึงคุณ รู้สึกยังไง โอ้โชคดี
ว้าวมาไงมาแล้ว
เออ
คูปองมาแล้ว
คุณมามาแล้ว
กดเลย
ก็ได้
ตอนนี้แหละเป็นจังหวะที่ดีที่สุด
ก็ได้
คุณต้องกดตอนนี้เจ้าของเขาลดราคาให้คุณแล้วแล้วตอนมีคูปองคุณประหยัดไปได้กว่าเกือบหนึ่งร้อยบาท
แล้วคนดูเป็นหมื่นหมื่นมันมีอยู่แค่หลัก
โอ้โห
อ๋อแล้วเราเป็นหนึ่งในนั้นนะให้ดู
ร้อย
เวลานี่แหละสำคัญที่สุด
สุดๆไปเลย
อ่ะปิดไลฟ์เลยครับ
ทำไมต่าง
หมดยังอะ
ไม่ได้เราต้อง
ต่างไม่ได้คูปองอะต่างค่ะ
ไหนเจ็ดร้อยสิบยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ขึ้นแล้วอ้าว
ทำไมไม่
ปัดก่อน
กดกด
ต่างต่างได้ยัง
ต้องปัดปัดปัดทิ้งไว้ก็
หมดแล้ว
อื
ปัดเลย
ม
อ่าหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
สี่สิบแล้ว
เห็นไหม
เห็นไหม
ตอนนี้
พี่เห็นความ
เห็นไหม
เป็นเจ็ดร้อยสิบเออ
รู้สึกไหม แล้ว เราหนึ่งในนั้นคนเก่งมาก
ไม่คือ ถ้าอธิบายจริงๆนะ
สุดยอด
ระหว่างที่เราอธิบายเรื่องวัวแม่งหมดตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย
หมีตื่น
เขาซื้อหมดแล้ว
หมีตื่นเลยอะเรียกหมีตื่น
อ้าว
ตั้งแต่ตั้งแต่ที่เราวู้อะแล้วก็กำลังอธิบายกันนั่นอะช่วงนั้นคือไปไปหมดแล้วอืม
เมื่อกี้หมีหลับอยู่ตื่นเลยตัง
อืม
สวัสดีครับ
หมีนี่มีลูกเก้ากลัวหมาปะเนี่ย
ไม่กลัวเลย
เออน้องหมาเราพันธุ์อะไรนะ
ยอร์กเชียร์ตัวกระติ๊ดเดียวเอง
ยอร์กเชียร์
เย็บ น่ารักอ่ะ
อืมขอบคุณครับ
ตืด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 
เอาชมชมเรานี่หว่าไม่ไม่มีแก้เลย
เป็นไร ใช่เป็นลายนี้
เอายังไม่แก้อีก เอาบอกน่ารักในพี่ใช่ไหมผมครับ
มันหมดเร็วจนลูกค้างงเลยครับลูกค้าบอกว่าฝากบิลได้ไหมคือมันหมดตั้งแต่ก่อนลูกค้าบอก
หมายถึงน้อง
ยังไม่พูดเลยอืม
เองครับ
หมดไหมมา
<coughs> มันจะเป็นลายอย่างนี้
หุย
เย้อันนี้ร้านอาหารหนู
อ๋อร้านอาหารเราก็ใช้วัสดุ
ทั้งหมดเลยใช่แล้วมันสร้างเร็วไงเราก็เลยแบบว่าเหมือนอยากทำอะไรอ่ะนึกแป๊บหนึ่งหนึ่งเดือนเสร็จแล้วอย่างเงี้ย
ที่บ้านสร้างเลย แต่ว่าคือวัสดุพวกนี้บางคนก็ชอบบางคนก็จะไม่เพราะว่าถ้าเวลาไปเคาะเนี่ยมันจะมันคนละ feel กับปูนอิฐอะไรพวกนี้เนาะอืมแต่ว่าถ้าใครอยู่แป๊บหนึ่งคุณก็ชินได้แล้วก็ดีผมผมรับประกันเรื่องหนึ่งว่าจริงๆอ่ะพวกนี้มันมันทั้งกันกันเสียงก็ก็ดีด้วยกันความร้อนนี่สู้
ใช่
ชนะพวกอิฐอิฐบล็อกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ อันนี้หนูบอกเลยว่าเรื่องอ่าคือบ้านน่ะหนูของบอสหนูหนูอะมันจะเหมือนอยู่ในกล่องโฟม
อ่า
ตกคือมันเริ่มมาจากว่าเราอะต้องประหยัดค่าแก๊ส boiler เกาหลีมันหนาวทีนี้ถ้ามันเก็บความอุ่นได้นานนะมันก็จะลดค่าค่าไฟ
อืม อ่า
ทีนี้บ้านเกาหลีมันก็เลยกลายเป็นเก็บแอร์ได้ดีด้วยเพราะมันต้องเก็บความร้อนด้วย
อืม ก็คือถ้าถ้าเราพูดตรงๆก็คือว่าอะไรครับพี่เบลอ่ะเดี๋ยวผมพูดก่อนนะ
มีผีเกาหลีไหมครับเดี๋ยวถ้าเติมคูปองให้
ไม่มีผีเกาหลีหมดแล้วพี่ <laughs> ผีเกาหลีหมดหมดแล้วครับผมคือผม
ตอนนี้จะสร้างบ้านอยู่เลยจะสร้างบ้านมุ่งมุ่งไปทางนี้
เออ ไม่ไม่ไม่คือคือ คือผีเกาหลีอ่ะ
อืม
คือเราก็ไม่ได้ไปเจอที่นู่นนะมันมันหายากนะ
หายากแต่ถ้าซื้อบ้านหนู
อันนี้อะไรอันนี้แปลว่าอะไรอ่ะ
ชื่อหนูชื่อจริงหนูชองฮาอึน
ช่องอะไรนะ
ชองฮาอึน
ช่องห้าอื่น
ใช่
ช่องห้าอื่น
ซื้อบ้านหนูแถมผีเกาหลีด้วยสนใจไหมคะ
เนี่ยตรงนี้มันจะขายไม่ได้นั่นแหละเออ
จะไม่ดี
แต่ว่าคือคือประมาณว่า คิดดูใครที่กำลังจะสร้างบ้านระยะเวลา แปดเดือนปีหนึ่งมันจะลดไปเหลือสองสามเดือนมันไวมากนะครับ
อืม
เดือนหนึ่งคุณสร้างห้องน้ำไม่เสร็จเลย
เดือนหนึ่งผมยังสร้างห้องน้ำไม่เสร็จเลยพี่ตอนทำห้องน้ำอยู่ข้างนอกตอนนี้ว่างก็ไปทำไม่ว่างก็ไม่ไปซื้อของโดนอายุมันด่าอยู่ทุกวันเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต้องมาซื้ออ่างล้างหน้าสักทีหนึ่ง
มันมีปัญหาเรื่องนี้ใช่ไหมช่างหนูอะไม่ไม่ใช้รับเหมาข้างนอกเลย
อืมอืม
เป็นช่างของเราโดยเฉพาะ
อืม
นี่
แล้วช่างเราก็คือเราจะมีการันตี rate ด้วยถ้า late เราจ่ายกันคือลูกค้า
อ่าอุ้ย
อุ้ย
น่าทำมาก ทำสัญญาให้ดีนะครับเราก็ก่อกวนช่างให้ทำช้าที่สุดพอเลทปุ๊บเราได้เงินคืนบ้านฟรีด้วย
เว้ย
อืม
ก็เพราะลูกค้าอย่างนี้ไง
เออ ไม่พูดพูดถึงว่าอย่างนี้เราเราแบบพูดพูดจริงๆนะก็คือว่าน่าสนใจมากเดี๋ยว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 ทำด้วยมีหลังคามีหมดเลยใช่ป่ะ
มันมีหมดเลย
เออ
ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาไลฟ์กับพี่ชาลี
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับผมดีใจมากๆได้เจอเพื่อนๆน้องๆ
จริงๆแล้วแบบ ใช่
อืม
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกๆอย่างเลยขอบคุณทั้งทุกคนที่อยู่หน้าเฝ้าหน้าจอนั่งแท็บแท็บหรือจะมาเฝ้าดูกันเฉยๆหนูก็ขอบคุณนะ
อืม ฮาน่าขายเก่งมากๆอือหือมือโปรทั้งคู่มือโปรคนเดียวก็ได้ไม่ต้องเกรงใจผมนะครับวันนี้ชมน้องเขาได้เต็มๆที่เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณป้าติ๊งป้าติ๊งมาทักทายหน่อยไป
ใช
เออป้าติ๊งเดี๋ยวป้าติ๊งต้องเอาไปลองใช้ด้วยนะ
่ เก่งมากเลยวันนี้ตัว
ได้เลยค่ะขอบคุณ
อืม
เป็นคนแบกเลย
มากค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทามทามทา
เออ
มตุ๊ก
ได้อ่ะป้าติ๊งเอาไปลองใช้
เย้
เย่เย่
อืม
อันนี้ป่ะมันมีมัน
เย่เย่
มีอยู่ไม่ได้ขวดเปล่าแน่นอนไม่ต้องห่วง
มีอันนี้โอเคขยับละ เดิมมากเลย
อืม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อืมแม่กลับ
นะค
ค่ะ
บ้านไปแล้ว
ะ
ใช่ใช่ไม่เห็นแล้ว
เอาเอาขนมมากินหน่อยป้าติ๊ง
น่าจะกลับไปแล้วอ่ะ จัดไป
ชอบชอบปูอัดอบแห้ง
เย่ รสชาติมันแปลกๆอยู่นะปูอัดอบแห้ง
อืม
แต่ก็อร่อย
อ่ะเขาคงงงกันทำอะไรกัน
ปกติเนี่ยฮาโลวีนไปเที่ยวไหนบ้างช่วงนี้มาช่วงช่วงพูดคุยเล่นนะเดี๋ยว นี่เวลากี่โมงไฟบัง นาฬิกาตรงนี้ก็มี
ทุ่มทุ่มแล้ว
สี่ทุ่มสิบห้าค่อยปิดรายการได้ไหม
อืมไม่ซีเรียสเลย
งั้นเที่ยงคืน
เอาเลย
อืม
อืม อย่านอนนะ
อร่อย
คนดูอ่ะอืม
พวกเราเนี่ยชอบทำให้คนดูนอนดึกนะเนี่ย ไลฟ์กันดึก
ถ้าทำไงได้เราเหงาอ่ะ
คนคนดูเขาอายุเยอะกันแล้วเดี๋ยวเขาก็ช็อกตายกันพอดี
พี่เขาไม่ได้แช่งนะทุกคนเป็นห่วงอืม
อืม อ่านคอมเมนต์เล่นกันดีกว่า
เขารอใช้หน้าเกิร์ลกันเนี่ย
อืม
อืมคนเขาไปเชียร์ฝั่งจีนกันเนี่ยเมื่อไหร่จะไปอ่ะ
อะไรนะ ไปไหนนะ
ฝั่งจีน
ไปดิจริงๆมีช่วงนี้มีงานมีงานที่ติดต่อเมืองอะไรนะพี่ซันจำได้ไหมเนี่ย
ชงชิ่ง
ฉงเมืองฉงชิ่งอะไรทุกอย่างเนี่ยคือคือชอบชอบมีคือจริงๆอ่ะนักแสดงเนี่ยจะชอบมีอย่างนี้
<laughs> จงจริง อืม อืม
เล่าให้ฟังแล้วกัน
อืมอืม
พวกนักแสดงหรือว่าเน็ตไอดอล มีตั้งนานแล้วนะแต่ก่อนนักแสดงเนี่ยจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยมากเพราะว่าไปฟรีเขาจะชอบจากที่ประเทศนั้นๆนะบางทีแบบว่าเขาติดต่อกันกับที่ประเทศไทยแล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็จะให้เราแบบว่าไปเที่ยวฟรีเที่ยวฟรีอะไรเงี้ยจริงๆประเทศ
อืม อืม
ญี่ปุ่นก็มีเยอะประเทศประเทศจีนก็มีบ้างแล้วก็มีของเมืองอะไรพี่ผมลืมชื่อแล้ว
อืม
อ่ะ
ถ้าที่ที่จีนเนี่ยเมืองเนี้ยยังไม่เคยไปกันเลยที่ไหนนะพี่
ชงชิ่ง
ฉงชิ่ง
ฉงชิ่ง
เคยไปปะเขาบอกว่าเป็นสถานที่อยากให้ไปเพราะว่าแบบว่ามีคนเยอะแยะมากมายตลอดเวลาเป็นสถานที่เที่ยวใช่ไหมเพื่อนๆ
อืม อื ม อืม
อืมขอบคุณทางแบรนด์ด้วยจริงๆด้วยนะครับ
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
เนี่ยพี่พี่สวยไหมรูปนี้ปักหมุดอยู่ อืม
หน้าใครอะหน้าพี่เหรอวาย
หน้าพี่นี่แหละน่ากลัว
หนูเห็นตั้งแต่สมัยพี่
ไอ้นี่หัว
วันนี้นานๆไม่ปักนาน
อันนี้น่ากลัวมากดูดิ
อันนี้พี่เหรอ
เออพี่นี่แหละไม่ใช่ลิงที่ไหนแต่กางเกงลิงขาดตอนนั้นอะ
หนูเห็นพี่ชาลีตั้งแต่
ตอนนั้นไปออกเรือยอชต์
ตอนที่พี่ชาลีนั่งจุกๆกับตัวเงินตัวทองอะ
อืม
ร้องเพลง
อืม
พี่เล่นอะไรนะ คีย์บอร์ดอะอืมเปียโนอืม
เปียโน อ่าคีย์บอร์ด ไรหมีเนี่ยเหรอ
เออ
น่าเกลียดนะ น่าเกลียดจริง
ร้องร้องร้องเพลงเที่ยงคืน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ